เมื่อหลังของ Lin Wan'er หายไปบนยอดเขาสติของ Ye Chen ก็กลับสู่ความเป็นจริงในทันทีจากภูเขาที่อยู่ลึกลงไปทางตอนใต้ของยูนนานเมื่อเขาลืมตาเขาก็เชื่อคำพูดของ Lin Wan'er อย่างสมบูรณ์ เชื่อว่าเธอคนนี้มีชีวิตอยู่ตั้งแต่สามร้อยปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน และในขณะนี้ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่า Lin Wan'er ไม่ใช่คนง่ายๆแต่เขาก็ยังคิดไม่ออกว่าอะไรผิด เธออายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีและเธอมีความชำนาญในเฮกซาแกรมที่ใกล้เคียงซึ่งไลควิงหัวไม่สามารถเรียนรู้ได้ใน หนึ่งร้อย ปี เธออายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีและถูกตามล่าโดยโพคิงโซไซตี้ตลอดทางถ้าโพคิงโซไซตี้ไล่ตามเธอเป็นเวลา ห้า ปีก็ไม่ได้หมายความว่าตั้งแต่เธออายุ สิบสอง ปีเธอจะเริ่มเพื่อต่อสู้กับไหวพริบและความกล้าหาญกับ โพคิงโซไซตี้เมื่ออายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีเท่ากันเธอปรากฏตัวต่อหน้าจินหลิงโดยไม่คาดคิดและอยู่ต่อหน้าเขาในลักษณะแปลกๆหลังจากแยกทางในยุโรปเหนือได้ไม่นานโลกนี้จะมีความบังเอิญเช่นนี้ได้อย่างไร และเด็กผู้หญิงที่ดูอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปีคนนี้สามารถวาดหมึกและล้างภาพวาดทิวทัศน์ได้อย่างยอดเยี่ยมและทักษะการวาดภาพของเธอก็แทบจะฆ่าจิตรกรคนใดก็ได้ในประวัติศาสตร์ และตั้งแต่ตอนที่เธอเปิดเผยความลับคำถามเหล่านี้ก็มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลในทันทีสำหรับทักษะการวาดภาพเธอใช้เวลากว่า สามร้อย ปีเพื่อทำความเข้าใจการวาดภาพซึ่งเกินขอบเขตของจิตรกรคนอื่นๆเช่นเดียวกับหมอดูไลควิงหัวมีอายุเพียงร้อยปีและ Lin Wan'er มีอายุมากกว่าสามร้อยปีความแตกต่างระหว่างพวกเขานั้นชัดเจนในตัวเอง ในเวลาเดียวกัน Ye Chen ยังพบว่าอารมณ์ของ Lin Wan'er ต่อหน้าเธอเปลี่ยนไปน้อยกว่า บี อาร์ มากกว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้ด้วยท่าทางของเธอ Ye Chen มีความรู้สึกว่าความงามที่สวยงามปกปิดปัจจุบันและอดีตและดอกบัวทำให้ความงามอับอาย และวลี Nujia ของเธอที่ผู้หญิงจีนโบราณใช้เรียกตัวเองทำให้ Ye Chen รู้สึกว่า Lin Wan'er เป็นเหมือนลูกแมวที่นอนอยู่บนพื้นโดยที่หน้าท้องอันอ่อนนุ่มของมันเปิดเผยความลับและจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอต่อหน้าเธอของตัวเอง Lin Wan'er เห็นว่า Ye Chen ยังไม่หายจากอาการช็อกอย่างรุนแรงในเวลานี้ดังนั้นเธอจึงกล่าวขอโทษ โปรดยกโทษให้ฉันด้วยอาจารย์ของฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณกลัว แต่ฉันถามคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ และฉันไม่กล้าโกหก ฉันเลยพูดความจริงเท่านั้น เขาสงบลงเล็กน้อยมองไปที่ Lin Wan'er และถามคำต่อคำ คุณเดินทางมาจากเมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้วหรือคุณเคยอาศัยอยู่เมื่อสามร้อยปีที่แล้วจนถึงวันนี้ Lin Wan'er ตอบว่า นายน้อยตระกูลทาสมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ Ye Chen ตกตะลึงและพึมพำ เมื่อสามร้อยปีที่แล้วคุณเฝ้าดูต้นชาต้นนั้นข้ามหายนะทางตอนใต้ของยูนนาน แล้ว แล้วปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ Lin Wan'er กล่าวอย่างจริงจัง นายน้อยฮุยตระกูลทาสเกิดในปีที่สองของลองวูในราชวงศ์หมิงใต้ซึ่งเป็นปีที่สามของชุนจีในราชสำนักชิงของตาตา และในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ในปีกรีกอเรียนปฏิทิน Ye Chen รู้สึกวิงเวียนอยู่พักหนึ่ง เมื่อพิจารณาจากอายุนี้ Lin Wan'er ถือได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของเขาและเวลาที่บันทึกไว้ในแผนภูมิต้นไม้ตระกูลเย่อาจไม่เร็วไปกว่าเธอ ดังนั้น Ye Chen จึงอุทาน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ถ้าอย่างนั้นคุณ โอ้ ไม่นะ ตอนนี้คุณอายุเกือบสี่ร้อยปีแล้วเหรอ Lin Wan'er หัวเราะเบาหัวเราะเบาพับมือไว้ที่ข้างเอวของเธอโค้งคำนับ Ye Chen เล็กน้อยและพูดด้วยความเคารพ นายท่าน ไม่ต้องเรียก Nujia คุณ เรียก Nujia Wan'er ไม่ Ye Chen พูดอย่างจริงจัง คุณอายุเกือบสี่ร้อยปีแล้ว ฉันสามารถเรียกคุณว่าบรรพบุรุษเก่าได้ Lin Wan'er ยิ้มและพูดอย่างจริงจังในสายตาของตระกูลทาสตระกูลทาสเป็นเพียงเด็กผู้หญิงที่ไม่สามารถเติบโตได้ ไม่ใช่แม่มดแก่แม้ว่าตระกูลทาสจะมีชีวิตอยู่เกือบสี่ร้อยปี ตระกูลทาสยังอายุสิบเจ็ดปี จุดจุดจุด อัญญประกาศคู่ เออ จู่จู่ Ye Chen ก็ตกอยู่ในความลำบากใจสองเสียงในใจของเขากำลังโต้เถียงกันอย่างดุเดือดในขณะนี้ เสียงหนึ่งพูดว่าเธอพูดถูกแม้ว่าเธอจะมีชีวิตอยู่เกือบสี่ร้อยปี แต่เธอก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดหรือสิบแปดมาโดยตลอด อีกเสียงหนึ่งกล่าวว่า แต่เธออายุเกือบสี่ร้อยปีแล้ว แนวคิดสี่ร้อยปีคืออะไร คุณอาจารย์ Ye Chen เย่ปีนี้อายุแค่สามสิบ Ye Chen กลัวความยุ่งเหยิงดังกล่าวดังนั้นเขาจึงรีบส่ายหัวสลัดความคิดเหล่านี้ทิ้งไปแล้วถาม Lin Wan'er คุณ ทันทีที่คำว่า คุณ ออกมาจากปากของเขาเขาสามารถเห็นร่องรอยของความบูดบึ้งที่กระพริบบนคิ้วที่สวยงามของ Lin Wan'er ได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงรีบเปลี่ยนคำพูดของเขา ไม่ฉันต้องการจะพูดว่าคุณ อารมณ์ขุ่นมัวของ Lin Wan'er หายไปทันทีเธอยิ้มอย่างอ่อนหวานและถามอย่างเขินอายว่า คุณต้องการพูดอะไรอาจารย์ฉันกำลังฟังอยู่ Ye Chen ถามด้วยความประหลาดใจ เจ้ายังเด็กขนาดนี้ได้อย่างไรหลังจากอยู่มาสี่ร้อยปี เจ้าไม่แม้แต่ เจ้าดูไม่เหมือนเจ้าอายุสิบแปดด้วยซ้ำ แม้ว่าเจ้าจะเคยกินยาฟื้นฟูไม่ทำให้กระปรี้กระเปร่าใช่ไหม Lin Wan'er อธิบายอย่างรวดเร็ว เจ้านายของฉันเข้าใจผิดฉันไม่ได้คืนความอ่อนเยาว์ แต่รูปร่างหน้าตาและร่างกายของฉันยังเหมือนเดิมตั้งแต่ฉันอายุสิบเจ็ดปี และฉันไม่ได้แก่เกินสามร้อยปี Ye Chen ตกใจมากยิ่งขึ้น เขาโพล่งออกมาและถามว่า นี่ เป็นไปได้ยังไง เจ้าไม่เชี่ยวชาญเรื่องพลังวิญญาณ แม้ว่าเจ้าจะเชี่ยวชาญเรื่องพลังวิญญาณ เจ้าก็ไม่สามารถรักษาหน้าของเจ้าไว้ได้ตลอดกาล Lin Wan'er ตอบกลับ เนื่องจากคุณมีความเชี่ยวชาญในการฝึกฝน คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับ Eternal Green Pill หรือไม่ Ye Chen ส่ายหัว ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย ผลของยาอายุวัฒนะนี้คืออะไร Lin Wan'er กล่าวอย่างจริงจัง Eternal Evergreen Pill หลังจากรับประทานเข้าไปอายุขัยอาจสูงถึงห้าร้อยปีและภายในห้าร้อยปีรูปร่างหน้าตาจะคงอยู่ตลอดไปและครอบครัวของข้าก็รับมันมาจนถึงทุกวันนี้ ดวงตาของ Ye Chen เบิกกว้าง มียาวิเศษจริงๆเหรอ แน่นอน Lin Wan'er กล่าว มองไปที่แผ่นจารึกจิตวิญญาณของพ่อฉันที่อยู่ไม่ไกล เธอพูดอย่างจริงจัง ครอบครัวของฉันสาบานต่อหน้าที่นั่งจิตวิญญาณของพ่อของฉันว่าจะไม่มีการปกปิดหรือหลอกลวงในทุกคำที่พูดโดย วันนี้ครอบครัวและนายน้อยของฉัน การปกปิดก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริง ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากขอให้คุณยกโทษให้ฉัน Ye Chen มองตามสายตาของเธอและเห็นอักขระขนาดใหญ่แปดตัวเขียนอยู่บนแผ่นจารึกจิตวิญญาณ แผ่นจารึกจิตวิญญาณของลินซูลูพ่อผู้ล่วงลับของฉัน ในเวลานี้ Ye Chen ไม่สงสัยคำพูดของ Lin Wan'er อีกต่อไปเขาระงับความหวาดกลัวในใจและถามว่าพ่อของคุณให้ยาเม็ดสีเขียวนิรันดร์แก่คุณหรือไม่ Lin Wan'er หันกลับมาและมองไปที่แผ่นจารึกวิญญาณของพ่อเธออีกครั้งและพูดว่าใช่แล้วพ่อของฉันได้มอบยาเม็ดสีเขียวนิรันดร์ให้กับครอบครัวของฉันก่อนที่เขาจะเสียชีวิต Ye Chen รู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้นในเมื่อพ่อของคุณมียาเม็ดเอเวอร์กรีนทำไมเขาถึงไม่กินมันเองก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หมายความว่าเขาไม่ต้องตายหลังจากได้รับมันหรือไม่ หลังจากพูดจบ Ye Chen ก็พูดอีกครั้งอ้อ อย่างไรก็ตามโปรดใช้ฉันเพื่ออ้างถึงตัวคุณให้มากที่สุด ฉันมาจากตระกูลทาสเสมอฉันเป็นคนสมัยใหม่ที่เกิดภายใต้ธงแดงและฉันไม่คุ้นเคยกับมันจริงๆตกลงฉันจะพยายามให้ดีที่สุด Lin Wan'er พยักหน้าเล็กน้อยและพูดด้วยใบหน้าเศร้า กลับไปที่คำถามเมื่อกี้นายท่านเมื่อสามร้อยปีที่แล้วตอนที่ฉันอายุสิบเจ็ดจริงๆอายุหลายปีและยังอยู่ในยูนนานตอนที่ฉันฝึกเย็บปักถักร้อยในห้องส่วนตัวใต้หลังคา พ่อของฉันซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉันอันที่จริง ในเวลานั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกับนายน้อยวันนี้